แล้วหนึ่งตัวครับปลาคั่วน้ำแข็งคั่วครับ นะครับ ชิมเลยครับ อืออืม เยี่ยม ครับผมมาตกเบ็ดที่ประตู คลองระพีพัฒน์ ฝั่ง ประตู เป็นประตู พระรามหกครับฝั่งคลองระพีพัฒน์ครับ ครับผม พาติดตามชมกันครับว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาครับ ครับผม ครับ เมื่อกี้กินจัดเลยครับ เอาแทบไม่ทัน หมานหมานครับ ไม่ได้ลงเบ็ด ได้เวลาตัวเหมือนกันครับกิ้วกี้เลยครับ หมานครับ ครับมันหมาครับหนึ่งตัว มันเบ็ดนิดเดียว ได้แล้วครับหนึ่งตัวตกที่ป่า ไม่รู้ตัวเท่าที่เท่าไหร่ครับ ตกที่ ประตูเรืองนาม ไม่ใช่ ตกที่ประตูพระรามหก มันมาครับ ฝั่งตรงข้ามของ คลองระพีพัฒน์ ตกได้หลายตัวครับแต่ว่าได้ ถ่าย กล้องครับ ครับหมานๆครับ ไปหนุนตัวครับปลา ครับผมขอเก็บเบ็ดครับเดี๋ยวก็ดูปลาครับว่าได้เยอะแค่ไหนครับ เพราะว่าตอนได้ผมไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับผม อ่าที่ได้ประมาณนี้ครับ ปลารวมเป็นปลากระมังครับ ปลางามๆครับ นี่ครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับครับผมสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวดูปลารวมที่บ้านเลยครับว่าได้เยอะ ครับผมแค่นี้นะครับขอตัวก่อนครับครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมขอบคุณมากครับ
สีเหลือง
ทำปลาครับ น้องชาย ลาบปลาให้กินครับวันนี้ตกเป็ดมาได้นะครับ นี่ครับ ตกเบ็ดมา วันนี้ ฝีมือน้องชายครับ
โซดาแม่ไปแช่
ลาบปลา นี่ครับตัวใหญ่ครับ ยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้โหครับ น้องชาย ฝีมือน้องชายครับจะลาบให้กิน วันนี้ ลาบปลาครับ ครับครับลาบปลาวันนี้ อาหารจานเด็ดตกปลามาวันนี้ ฝีมือน้องชาย โอ้โห ผมกินเป็นอย่างเดียว ครับผม
เออฮ้อน
ฮอน โอ้ฮอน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  ลาบครับ ฝีมือนี่
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
หึ
ฮ้อน
ฮอน
นิวมันใส่รองเท้าใครมา รองเท้าแม่ไม่อยู่ในนู่นอ่ะ ไม่ใส่ ใส่ของ
ลาบครับลาบปลา
ไม่ได้ใส่
ฝีมือ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ผมลาบไม่เป็นครับ ให้น้องชายลาบให้กินครับตกเบ็ดมา
รถน้ำปลาพริกป่นมีบ่อ
มี
เอามา
เดี๋ยว มะนาวครับ มะนาวครับผม ใส่ไปหนึ่งลูกครับ ใส่อีกลูกครับมะนาวครับโอ้โห ลาบปลาครับ อ่า ผงผงนัว ผงชูรสครับ สองช้อน ใส่แซ่บต้องใส่เยอะๆใส่แซ่บต้องใส่หลายๆผงนัวครับ
นัวนัว นัวนัว
แซ่บๆ น้ำปลา มีเกลือใส่ไปด้วย
นี่แล้วไง แล้ว นี่คือก่อนล้วนๆเลย
พริกป่นครับ
ตะวันมาทำทำกระทงดิทำเสร็จยัง
หนึ่งช้อน สองช้อนโอ้
เด็กข้างนอก
โหสุดยอดเลยครับดูสีครับ
ซอยมันเป็นซอย นี่ตอนล้วนๆเลย เนี่ย
ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่วครับ พอดี
เบิดพอดี
พอดีเอ ใบผักชีไม่มีตตลาดร้านค้าปิดแล้ว
ใช้ผักชีไปเรื่อยแทนใช้ได้อยู่
ใส่ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมมีต้นหนึ่ง
ไม่เรากินของเรา
เสร็จสับเรียบร้อยครับ ชิมดิชิม พ่อครัวชิม อ่าฮะ
ช้อนนี้บัดเนี่ย
ช้อนไม่มีเอาสารพีก่อนเลย
อืมง่ายโพด
พระพระเอาช้อน นะครับ ชิมนะคร ฝีมือ อืออืม เยี่ยม ยกโป้ อีกคำอีกคำครับ คำใหญ่ๆ เออ เยี่ยม ครับผม ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ